สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตรีวิวรถเกี่ยว 68 อีกรอบนึงครับ หลังจากที่ทำการซ่อมบำรุงครับ ตอนนี้ก็ทดสอบครับ ทดสอบระบบครับผม มันเตะแห้งบ่ ฮะ ลองขึ้นตู้นวดขึ้นเล่าใบมีดครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองขึ้นเบิ้งครับ ลูกปืนนี่เปลี่ยนหมดทุก โตเลยครับ ในโตรถเปลี่ยนทุกระบบเลย นะครับ ตอนนี้ก็ เช็คระบบครับผม โดยการ สตาร์ทเครื่อง ขึ้นตู้นะครับ ขึ้นตู้ขึ้นเล่าใบมีด ทดสอบกันเบิ่งว่า มันจะมีปัญหาตัวใดบ่ ยกหลาขึ้นนะ ยกหลาขึ้น เปิดหลาขึ้น เปิดหลาขึ้นมานี่ แห้งแห้งเนาะ รถบ่เคยถือกล้อเลื่อนเลย <laughs> ต้องชะโลมน้ำมันก่อนครับ เนื่องจากว่า รถบ่เคยได้ ชะโลมเลย รถคันนี้จอดมา1 ปีเต็มๆครับโดยบ่ได้ทำการเกี่ยว นะครับ บ่ได้เก็บเกี่ยวเลยรถคันนี้ จอด ต้องหยอดน้ำมันรอลื่นครับ กำลังเริ่มอ่อนที่แรก แข็งน้ำสนิมเนาะ เดี๋ยวถ้าบ่ได้ปล่อยออกปีหน้านะ เดี๋ยวก็ ทำการ
ตัวนี้อาจจะเกี่ยวดีกว่าตัวนั้น
เนาะ ถ้าเกิดว่าได้ เปลี่ยนรถปีหน้าคันนี้ถ้า ยังมีบุญได้อยู่น้ำกันครับ ผมจะเปลี่ยนเกี่ยวดันครับ เปลี่ยนชุดออกเกอร์ตัวใหญ่นี่ เปลี่ยนเกี่ยวดันออกครับผม เพราะเนี่ยอาจจะใช้ชุดสแตนเลส ตอนนี้ก็ ทดสอบระบบตู้ครับ ลองระบบลูกโป่งลูกปืนนะครับ ตะแกรงข้างในก็เปลี่ยนใหม่ เฮ็ดให้บ่มี สิ่งเจือปนในเข่านะครับ ส่วนชุดเกียร์นี่ก็ รื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยชุดเฟืองเกียร์ นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของเก่าเขาเจ้า เพิ่นเฮ็ด เพลาสลักตัวขยับเคลื่อนมันคด เรียบร้อยครับ ทำการเทสระบบ เพื่อความสมบูรณ์ของรถนะครับ ทดลองเรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยครับผมหลังจากทดลอง เทสรถเรียบร้อยครับ เป็นการเซ็ตสมบูรณ์ครับผมพี่น้องเอ้ยหวานนี่ไผสีเกียวเขากันมาได้อพี่น้องเด้อจวดครับจวด
ไอ้สีซอมครับบอกนะ
ไผสีซอมกระบอกครับ ร้านรุ่งเรืองคลังอะไรครับผม นำเสนอโดยสร้างแหบครับกับสร้างเบ็ด โอ้ เอาไว้เฮ็ดหยังได้วะตัวนี้วะ โอ้นี่น็อตเบอร์12เนี่ยเอาไว้เลยนี่ นี่ละ14นี่ละอันนี้ละปีกายก็ได้ใส่ตัวนี้ละแทนอัน ตัวเตนั่น <laughs> ฉุกเฉินอยู่ให้หน้าบ่มีเนาะคิดพอพอดี นี่ครับเก็บไว้ครับตัวนี้เก็บไว้ เป็นอะไรที่ดี น็อต ตอนนี้คือรถเกี่ยวนี่น็อตบ่ว่าจะเป็น เบอร์12 14นี่สำคัญที่สุดเลย รถเกี่ยวคูโบต้านี่ เบอร์14กับ12นี่เต็มรถเมื่อรถเลยแหละเนาะ ว่าสิว่าเลย
ส่วนมากมันจะเป็นรถ มันบ่ใส่เกี่ยวของ น้ำหมูของมันเป็นเกี่ยวของมันตลอดเกี่ยวของมัน
นี่ครับ ของที่มั่งออกลือออกกองเอเล่ซินเลยพี่น้อง มา บานนี้เฮาก็สิมา คิดค่า อุ้ยหนีบมือพี่น้องเอ้ย ว่าจันว่า พื้นตัวนี้อยู่ไสล่ะสร้างเหียบ เดี๋ยว นั่นอย่าได้แล้วรถเกี่ยวลากเด้อ เฮ้ยวีโก้เพิ่น สายแพมันขาดแต่บ่ติด โอ้ยหมุนไปหยังเนาะ
ถอยหลังอยู่ถอยบ่เป็น
โอ้ยหูแล้วล่ะเป็นหยังจังอันลากเทรลเลอร์บ่เป็น หูแล้วตั้งแต่ถอยรถเป่าก็ยังบูเขาป้าไปพุ่นเว้ย
ผมถอยสาวเดียว
<laughs> ไอ้เอก โอ้ย พอ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณไปทางสร้างแหบกับสร้างเบ็ดครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม หลังจากที่ ตากต่ำกันมาสู่กันมา1 อาทิตย์เต็มๆครับอันนี้ก็สำเร็จรุ่ล่วงเครื่องใหม่เครื่องมือเพิ่น นะครับ ผู้ใด มีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวหรือรถไถคูโบต้าครับบอกครับคูโบต้าได้พี่น้อง
อันอื่นสองบ่
อันอื่นซ่อมบ่เป็นครับ ยันมาฟอร์ดจอห์นเดียร์บ่ต้องโทรมา ไปหาผู้อื่น แต่ถ้าเป็นคู่บ่ตาบอกครับ
มั่งใส่กระสอบมาเลย
มั่งใส่กระสอบมาเลย
เราก็สิไปให้
เราสิไปร้าน
ศูนย์ประกอบให้
เราสิไปร้านขายของห้างต่อ <laughs>
ไปให้ศูนย์
นี่ ครับก็อดีตสร้างศูนย์นะครับอดีตสร้างจากศูนย์
ตอนนี้เป็นสร้างเหมือน
คือ ตอนนี้ก็ เป็นสร้างโมโหขันภาษาไทยเนาะขันคนอุบลเขาเจ้าสิเอิ้นว่าหมึน นะครับ
กลางศูนย์
ขันวินเขาเจ้าก็บอกว่าวิน เขาเจ้าก็เอิ้นว่าอีหยังก็เฮ้อ หมึนคือกันบ่
วิ่ง
วิ่งเขาเจ้าเอิ้นว่าวิ่งครับ กับแก่ก็เอิ้นกับโก้ ขันก็เอิ้นกะโอโอ้ นี่คนอุบลครับผมมาอยู่ใหม่ๆเพิ่นบอกผมไปเอากะโอว่าซั่นว่า ผมเข้าไปในครัวได้ผมก็บ่คิดว่าเป็นขันเนาะผมก็ไปได้กระบวยตักน้ำแล้ว เอาไปให้เพิ่น นี่ครับ ตอนนี้ก็อย่าลืมเด้อสวัสดีไอ้ บล็อกไฟฟ้าเสียเด้อไว้นี่
นี่คือจังยิบกล้องแหละ
มีแต่แนวสิเอาเด้ออยู่นี่ คุมอยู่เด้ ลืมทิ้งไว้นี่บ่ปากแล้วเงียบแล้ว
ตามหาก็บ่เห็นแล้วเนาะ พูดแล้วเหงาหน้า
เออ
สร้างงานจะลืมบ่
คือจังเอาขึ้นรถอยู่คือว่าวะ
วันนี้ก็สิพูดแล้ว เกี่ยวเขาแล้วพูดแล้วโอ้ยสร้างเงียบเห็นแล้ว ว่างบ่ได้มีไผเห็นว่าซั่นบักรอดเอาไปเล่นก็สิว่าแล้ว ปากบ่ได้แล้วสร้างเงียบ
โอ้ตัวนี้เด้ออีลืมเอาใส่
ได้ใส่เอง ใส่บ่ยากดอกตัวนั้น ครับเดี๋ยววันนี้ก็สิเคลียร์ ค่าใช้จ่ายกัน นะครับ ผู้ใดอยากซ่อมรถนำเราก็ดีครับเฮ็ดปีนี้เก็บเงินปีหน้า
บ่มีปัญหา
นะครับ แต่ว่า ธุรกิจทางร้านเราก็บ่ฮู้ว่าเราสิเป็นจังได
ขอให้ลูกค้าสบายใจ
<laughs> ขอให้ลูกค้าสำบายใจ อนาคตข่อยแล้วแต่ไผสิมายึด <laughs> เพราะว่าข่อยบ่มีเงินจ่าย แซวกันเล่นไปครับ หลังจากรองเท้าเด้อ
นี่บ่มีของเจ้าของมีแต่ของแม่ นี่บ่มีของเจ้าของมีแต่ของแม่
เพราะว่านี่มีแต่ซื้อแม่ก็ซื้อเมีย เพิ่นว่า แป๊บเด้เล็กแป๊บมันเด้เอ้ยเล็กเส้นน่ะเด้
ยังอ่ะ
เล็กเส้นเล็กหุ่นนี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใจเย็นจี้
ตัวนู่นของอ้ายเนาะเผานั่น
แม่นครับแม่น
<laughs> โซ่เอามาให้นำครับแต่ว่าบ่ได้เปลี่ยน นะครับ
สร้างเบ็ดเป็นว่าบ่ให้เปลี่ยน
สร้างเบ็ดเพิ่นห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้คันบ่มีสร้างเบ็ดนี่สร้างแหบเปลี่ยนหมดเด้นี่ โอ
เปลี่ยนอย่างเดียว้ได้เจ้าของการขายอะไรเนาะ
ห้านขายอะไรเพิ่นครับ
สร้างมาต้องการว่าบ่ให้เปลี่ยน ปั๊มมาเสร็จก็บ่ให้เปลี่ยนก็ต่อ
หมดคำสิเว้าเลย คนขึ้นเมียเบิดไว้น้อง
ผลมาบักหลายหนึ่ง
บ่เรื่องสิถอดปั๊มบ่เดียวบ่
คอยยกคอยซองเอานี่ก่อนพุ่นน่ะ
<laughs>
ยกขึ้นเฉย
นี่เขาจะเอิ้นว่าสร้างซ่อมของแท้ คันสร้างแหบสร้างเปลี่ยนเนาะ
สบายใจเลยยังไงเจ้าของรถ
<laughs>
นี่แหละครับทีมงานสร้าง ศูนย์สร้างเหมือนไหม
เพิ่น ก็ใช้บริการน้องมาตั้งแต่3 ปีแล้วเด้เนาะช่างแหบเนาะ
4 ปี
4 ปีครับนี่สิ
ตั้งแต่สมัยอัน
ขั้นแรกมีขั้นเดียว
พ้อกันกับหมอที่ว่าบ้านยังก็เม็ดข้าวสากเขาประทับดิน
เอ อ หมอไหว้ต้นบักม่วง <laughs> หมอผีหมอผีพี่น้อง
เจอหมอผี
ช่างแหบมาซ่อมรถมาพ้อหมอผีครับ
พี่น้องปลาเกี่ยวพี่น้องอาจารย์ปาง
เออ เออ พี่น้องช่างเกี่ยว ช่างปลาเกี่ยวเพิ่นวันตะเกียบยังเก็บใบบันห้างมาก้มกราบเหง้าม่วงปั๊บปั๊บเว้ย ไหว้ครูพร้อมเรียบร้อยวะ บอกว่าช่างแหบเนี่ยผลสุดท้ายนำกันไปฮอดศูนย์ <laughs>
โอ้ ขี่รถปล่อยมือยืนจังซี่เลย โอ้
แบบนั้นเลย
แม่น ไฟรถก็บ่มี
โอ้ มื้อนั้นออกจากบ้านไปก็เกือบ 6 โมง ทุ่มหนึ่งเนาะ
กว่าแล้วเนาะ มืดตึ๊บแล้ว
บ้านนี้พากันเข้าศูนย์ นึกว่าเพิ่นสิบ่นำไป นำไปฮอดศูนย์บัดนี้
แม่น
เอ้ย
แน่นอนแน่นอน ทีมงานเพิ่น ทีมงานอาจารย์ป่า
อ้ายลืมบอกเจ้าว่าให้เจ้าเอาสเตอร์มาไว้เผื่อให้
สเตอร์ตัวนี้บ่
อ้ายลืมบอก บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวจั่งไปซื้อเอาก็ได้ คันแม่นได้บอกกันมันก็ดีอย่าง เฮาก็ได้ใช้สินค้าบริการกันไป คือมันก็บ่ได้รั่วไหลไปทางอื่น
คันได้ผ่านมาก็สิโทรบอก
เออ เออ เออ
ครับ เดี๋ยวสิโทรบอก
ก็ติดมานำก็ได้
ครับ เพราะว่ามันสิได้ไปบ้านหัวแก่อยู่ว่าจ๊ะ
เออ ก็มาถิ่มไว้เด้อ ถิ่มไว้เด้อ เออ มาถิ่มไว้
เรื่องนี้คือพ่อยังว่ากัน
เงินกินหอยว่ากัน เอา เจ้าก็เช็คมาติ เท่าใดจังใด
ครับ เดี๋ยวเมื่อวาน
กะซั่นกะถือไปก่อนบ่ ติดกระเป๋าไปก่อนบ่จักหมื่น
เอาจังซั่นก็ได้ครับ
เฮ้ย โอนเงินให้น้องก่อนแหน่ 10,000 วันที่เหลือคันมันบ่หลายก็สิโอนเพิ่มไปให้อีก ดีบ่ดีคันมันบ่ฮอดจุดพีคมันก็อาจสิให้หมด แต่คันมัน เฮามาคำนวณใส่ค่าน้ำมูกน้ำมันแล้ว คันมันเหลือ อันนี้ก็จั่งสิให้ทีหลังนะครับ สำหรับการบริการการใช้จ่ายพี่น้อง ถ้าสำหรับคนที่บ่ได้สนิทสนมกัน หรือบ่ฮู้จักเฮือนจักซองกันก็บ่กล้าคือว่าล่ะ เพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยงนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ครับ กับการซ่อมรถเช็ครถเกี่ยวของเฮาเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ ผู้ใดสิใช้บริการพี่น้อง FC ที่อยู่ละแวกบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านนาเลิงนี่ก็โทรมาบอกเด้อครับ 0870221079 ครับ เกี่ยวข้าวบ้านเฮาปีนี้ครับพี่น้องนะครับ รับบริการนะครับผม บ่มีเงินก็เอาน้องเมีย เอาลูกสาวมาค้ำประกันเด้อครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ